น้องเอลินนะฮะจากทางทีมโซดาป๊อปนะครับ อะตอมครับยังเอาไม้หนึ่งมาเป็นอะตอมก่อนนะฮะมาครับโอเค ไม้สองเต็ม standby แล้วก็เดี๋ยวเราจะฟังสัญญาณจากโค้ชอีกหนึ่งทีนะฮะถ้าโค้ชพร้อมเดี๋ยวผมจะปล่อยตัว ถ้วยรางวัลมีเสิร์ฟให้ครบพร้อมทุกคนนะฮะแต่เราจะไปดูกันอันดับที่หนึ่งจะเป็นใครกับทางทีมไถผัดในรุ่นสิบแปดขวบ พร้อมนะลูกอ่ะเดี๋ยวให้โค้ช standby ตรงนู้นนะฮะพร้อมไหมครับโค้ช อ่ะโค้ชพร้อม โค้ชสองโค้ชพร้อมแล้วโค้ชสามโค้ชโค้ชอ่ะโค้ชโค้ชพร้อมโค้ชพร้อมหมดแล้วอ่ะพร้อมหมดแล้วไป อ่ะมา สำหรับในรอบนี้นะจะเป็นรอบชิงถ้วยรางวัลครับกับในรุ่นไรเดอร์ ทีมไถผัดอายุไม่เกินสิบหกขวบในรอบนี้นะชิงถ้วยรางวัลกับทางทีม Chowder Turbo ตัวตึงบึงสีไฟและโซดาป๊อปตอนนี้นะฮะ น้องอะตอมน้องลียาและน้องเอลินตัวตึงไม้หนึ่งเตรียมความพร้อมวิ่งแรงๆเลยลูกนะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready โชเล็งไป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 เล็งขึ้นไปก่อนครับแล้วตอนนี้ครับเป็นอะตอมนะฮะเอาตัวตึงเข้ามาก่อนครับในรอบนี้ไม้หนึ่งนะฮะตามมาต่อด้วยน้องเอรินฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ลียานะฮะเข้ามาเป็นอันดับที่สามอยู่ครับ แต่อย่างที่บอกไปนะเกมยังไม่จบนะฮะยังมีแก้เกมอยู่ตลอดเวลาแล้วตอนนี้ดูแล้วยังพอสูสีนะฮะยังไม่ทิ้งกันห่างเยอะเกินไป เอลินเร่งหน่อยครับช้าไปหน่อยนิดนึง นะพอไปวิ่งกับพี่อะตอมเนี่ยพี่อะตอมเข้าไปเลยนะลูกเอลินวิ่งไปครับ ลียาเสริมแรงหน่อย แล้วเอาต้นหนาวครับแม่ฝั่งตัวตึงพิจิตรขึ้นมาครับ เปลี่ยนแผนมาแล้วเอาไปมะนาวครับตัวตึงนั้นเลยเน่เน่มาเอาไปครับ มะนาว ไปได้ไปแล้วตัวตึง อันดับที่สองครับ ต้นหนาวขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งต้นหนาวจะโดนไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน มะนาวนะฮะไล่ขึ้นมาครับแล้วเป็นเนเน่นะฮะจากทางทีมชาวเดอร์โชเบลเทอร์โบอ้าวไปตอนนี้ยังเป็นต้นหนาว ต้นหนาวจะโดนมะนาวแล้ว อ้าว มะนาว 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 โอ้ยมะนาวไม่ลุกแล้วฮะ เพื่อนช่วยด้วยนะ บาซิลช่วยเพื่อนด้วยนะ ไปครับมะนาวครับ โอ้โหไม่วิ่งแล้วมะนาว ไปต่อลูกโอ้โห เธอผู้หญิงแข็งแรง มะนาวเพื่อนมาแล้วไปไม้สาม ไม้สาม ไป โมจิ มะนาวเก่งแขนเก่งขาดีเร็วหน่อยลูกบราซิลรออยู่มะนาว ตอนนี้ที่เหลือครับไม้สามมาแล้ว เออไม้สี่แล้วกันดั้ม อ้าวลูกเร็วกันดั้มตัวแปร วันนี้เดี๋ยวแบกนะกันดั้มนะเดี๋ยวแบกนะ เดี๋ยวแบกในทีมนะกันดั้มนะ ไปเร็วเร็วบราซิลช่วยเพื่อนหน่อย บราซิลช่วยเพื่อนหน่อยบราซิลเร็ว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 หมวยโมจิ เร็วหน่อยตอนนี้กันดั้มครับ the แบก ไอริส the แบกแต่ไอริสนี่ต้องคะแนนโอ้โหแบบ คุณต้องวิ่งแรงๆเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้มะนาวเขาช้าไปหน่อย พิจิตรครับไปครับกันดั้มไปไปไป เออ the แบกคนสุดท้ายฮะกันดั้มฮะ วิ่งไปร้องไปเดี๋ยวเรามาดูกันจะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้หรือเปล่าเพราะว่าคนสุดท้ายแล้วนะฮะ และตอนนี้ครับเป็นน้องพลพลนะฮะตัวตึงจากฝั่งชาวเดอร์โทเบอร์ เทอร์โบหมายปิดท้ายแล้วเป็นพลพล แก้เกมดีครับแม่พลพลนะฮะ แม่โค้ช โอ้โหแก้เกมดีมาก ไปเรื่อยๆฮะกันดั้มมา แล้วตอนนี้ไอริสไปโอเคไอริสไป มาและตอนนี้ไม้สุดท้ายนะฮะอันดับที่หนึ่งกำลังจะเข้ามาแล้ว ในรอบนี้ เป็น เอออ้าวอันดับที่สองมาเร็วไอริสเร็วไอริสเร็ว ไอริสเร็วต้นหนาวเขาง่วงแล้วเร็วไอริสมาแล้วต้นหนาว ทันไหม ทันไหม เร็วเออ ไปสอง มาปรบมือ เดี๋ยว ทำไมอันนี้มันลุ้นกว่ารุ่น racing เนี่ยฮะ โอ้โห หัวใจจะวาย แม่แล้วกลับกลายเป็นนะครับแก้เกมได้ดีกลับมาคืนนะครับเป็น Chowder Turbo ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะจะมีน้องลียาน้องพลพลน้องเนเน่น้องโมจิรวมพลังกันอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองนะฮะเข้ามาเป็นตัวตึงบึงสีไฟจะมีน้องอะตอมน้องแน็กกี้น้องกันดั้มและปิดท้ายเป็นน้อง ต้นหนาว นะฮะและอันดับที่สามนะฮะวิ่งดีนะฮะแต่น้องมะนาวไปล้มแล้วไม่